Everywhere, every day is my runway. อุ๊บ Model Thailand. สวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรูต้องกูรูนักปั้นมือทอง อุ๊บวิริยะยืนหนึ่งจัดจ้านแห่งย่านท้องทุ่งบางกะปิ เดินสักสิบรอบเลยนะ เดินให้น้องกินซุปเลยค่ะ โอ้ย เป็นคนบ้าไงเนี่ย ตีโค้งค่ะตีโค้งค่ะ วันนี้นำทองมาฝากเราวัวชนีแถวนี้นะคะ จะได้เฮงเฮงรวยรวยอลังปังปุริเย่ค่ะ อีกรอบนึงค่ะ ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ อย่าลืมนะครับอุ๊บโมเดลไทยแลนด์จะเปิดสิ้นเดือนนี้นะครับ ที่ Happy Land Center นะครับ สถาบันสอนเดินแบบบุคลิกภาพการพูดการใช้เสียงและพื้นฐานการแสดง รอบหนึ่งนะเบค จริตตัวแม่จริตถั่วปากอ้าค่ะ เหมือนคนบ้าไหมคะ เอาสักร้อยรอบนะคะ ไม่มีใครสนใจเลยเลย ครับเจอกันนะครับ วันที่ สิบหก ที่เต่างอยนะครับ ที่อุ๊บไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง พญาเต่างอยนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ไปเพชรบุรีอยู่ที่บ้านหมอปลานะครับ ยี่สิบเอ็ด ไปพัทยา เซ็นทรัลมารีนาพัทยาครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อยู่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล โอเค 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 จบแล้ว เร็ว กูเหนื่อย